คุณครูทัศมนรุ่งแจ้ง วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลนครสมุทรปราการ องค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ 21 กันยายนของทุกปี เป็นวันสันติภาพสากล International Day of Peace เพื่อให้ทุกคนร่วมรำลึกและตระหนักในการงดใช้ความรุนแรง ในวันนี้ทางโรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครสมุทรปราการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลนครสมุทรปราการ จึงกำหนดให้มีการอ่านสารสันติภาพ ขอกราบเรียนเชิญ คุณครูทัศมนรุ่งแจ้ง
สารจากเลขาธิการสหประชาชาติ เนื่องในวันสันติภาพสากล ปี 2567 ในทุกหนแห่งที่เรามองไป ความสงบสุขกำลังถูกทำลาย จากกาซาสู่ซูดาน สู่ยูเครน จนถึงเมืองที่ไกลออกไป เราได้เห็นพลเรือนในแนวปะทะ บ้านเรือนพังเสียหาย ประชาชนหวั่นผวาและหวาดกลัว ผู้สูญเสียทุกสิ่งหรือกระทั่งสูญเสียคนที่รัก ความทุกข์ทรมานเหล่านี้จะต้องจบลง โลกของเราต้องการสันติภาพ สันติภาพคือรางวัลสูงสุดสำหรับมนุษยชาติทั้งปวง และวันสันติภาพสากลนี้ก็ได้ย้ำเตือนว่าทางออกอยู่ในมือของพวกเราเอง การปลูกฝังวัฒนธรรมแห่งสันติภาพ หมายถึงการที่ความแบ่งแยก การกดขี่ และความสิ้นหวัง ความยุติธรรม ความเท่าเทียม และความหวังสำหรับทุกคน หมายถึงการให้ความสำคัญกับการป้องกันความขัดแย้ง การขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน การส่งเสริมสิทธิมนุษยชน และการคัดเลือกปฏิบัติและความเกลียดชังทุกรูปแบบ การประชุมสุดยอดแห่งอนาคตในเดือนนี้ คือโอกาสสำคัญในการส่งเสริมเป้าหมายเหล่านี้ คว้าโอกาสนี้ไว้ มาร่วมสร้างรากฐานแห่งสันติภาพ พร้อมส่งเสริมวัฒนธรรมที่เต็มไปด้วยความเท่าเทียม สันติภาพ และความยุติธรรมไปด้วยกัน นายอันโตนิโอ กูเตเรส 21 กันยา 2567
ในลำดับต่อไปเป็นการอ่านสารสันติภาพจากสหพันธ์สันติภาพสากลประเทศไทย
พลเอก เทิดศักดิ์ มารมย์ ประธานมูลนิธิสหพันธ์สันติภาพสากลประเทศไทย เนื่องในวันสันติภาพสากล ประจำปี 2567 21 กันยาของทุกปี องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้เป็นวันสันติภาพสากล เพื่อให้ประชาชนของทุกประเทศทั่วโลก ได้ร่วมกันรำลึกและรณรงค์ให้เกิดความตระหนักถึงสันติภาพ และสันติสุขในการอยู่ร่วมกันของสังคมทุกระดับทั่วโลก มูลนิธิสหพันธ์สันติภาพสากลประเทศไทย ในฐานะที่ปรึกษาทั่วไปของสภาเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติ มีความปรารถนาเป็นอย่างยิ่งในการสร้างกิจกรรมและความร่วมมือ เพื่อสนับสนุนให้เกิดสันติภาพ และสันติสุขอย่างเป็นรูปธรรม โดยไม่เสียเลือดเนื้อและชีวิต ดังเช่นตัวอย่างที่อยู่รอบๆ บ้านเราขณะนี้จึงได้จัดโครงการอ่านสารสันติภาพและสงบนิ่ง ร่วมจิตอธิษฐาน 1 นาที เนื่องในวันสันติภาพสากลขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี มาเป็นเวลา 20 ปีแล้ว เพื่อเป็นการส่งเสริมให้สาธารณชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของสันติสุขและสันติภาพ ทั้งในระดับบุคคล ครอบครัว ชุมชน สังคม ประเทศชาติ และโลก ในการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา ความขัดแย้ง ปัญหาการเหยียดสีผิว เชื้อชาติ วัฒนธรรม และปัญหาในการใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบ เนื่องในปีนี้เป็นการครบรอบ 25 ปีที่สมัชชาใหญ่แห่งองค์การสหประชาชาติ ได้รับรองปฏิญญาและปฏิบัติการเกี่ยวกับวัฒนธรรมแห่งสันติภาพ องค์การสหประชาชาติจึงได้กำหนดการจัดงานภายใต้แนวคิด การปลูกฝังวัฒนธรรมและสันติภาพ เพื่อเป็นการเรียกร้องให้ตระหนักถึงการสร้างวัฒนธรรมที่ส่งเสริมความหลากหลายที่สงบสุข โดยการเคารพในชีวิต ศักดิ์ศรี และคุณค่าของความเป็นมนุษย์ การมีชีวิตที่มีสันติสุข จึงเป็นความปรารถนาของมนุษย์ทุกคน ดังเช่น การที่มนุษย์ปลูกฝังวัฒนธรรมแห่งสันติภาพ จึงต้องถ่ายทอดจากความรู้และคุณค่าของวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามและประสบการณ์แรงบันดาลใจไปสู่การสร้างแนวความคิดค่านิยมการจัดการและพัฒนาชีวิตที่สงบสุขและยั่งยืนทั้งในปัจจุบันและอนาคตต่อไป วันสันติภาพสากลในปีนี้ผมขอร่วมรณรงค์ไปกับทุกท่านให้ตระหนักและร่วมมือกันสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนโดยเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อนเพื่อสืบทอดการสร้างสันติสุขและขยายออกไปจนกลายเป็นวัฒนธรรมแห่งสันติภาพที่เราทุกคนเป็นผู้กำหนดทิศทางและเป็นกำลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลงสังคมแห่งความสงบสุขในอนาคต ในโอกาสนี้ผมขอกราบขอบคุณผู้อำนวยการคณาจารย์และนักเรียนนักศึกษา รวมทั้งขอบคุณรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการกรุงเทพมหานครหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์และเป็นพลังสำคัญในการสร้างสันติสุขและสันติภาพให้เกิดกับสังคมไทยและสังคมโลกสืบไป และขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและมวลสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของทุกศาสนาในสากลพิภพพร้อมด้วยเดชะบารมีแห่งองค์สมเด็จบูรพ มหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์และพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดอภิบาลและพระราชทานพรให้ทุกท่านพร้อมครอบครัวจงประสบ แต่จตุรพิธพรชัยมีความสุขเจริญรุ่งเรืองและสัมฤทธิผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการสืบตลอดไปพลเอกเทิดศักดิ์มารมประธานมูลนิธิสหพันธ์สันติภาพสากลประเทศไทย
ลำดับต่อไปเป็นการอ่านสารสันติภาพจากนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี
สารนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนื่องในวันสันติภาพสากลประจำปี 2567 20 กันยา 2567 องค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ 21 กันยาของทุกปีเป็นวันสันติภาพสากลเพื่อให้ทุกคนทั่วโลกร่วมรำลึกและตระหนักถึงการงดใช้ความรุนแรงทั้งต่อมนุษย์สัตว์และสิ่งแวดล้อมรวมทั้งใช้ความรุนแรงต่อร่างกายและจิตใจ ซึ่งนำไปสู่การสูญเสีย โดยส่งเสริมแนวทางสันติวิธีในการแก้ปัญหาปลูกฝังจิตสำนึก และวัฒนธรรมแห่งสันติภาพให้เกิดขึ้นในจิตใจของบุคคล ครอบครัว ชุมชน องค์กร หน่วยงานสังคม ประเทศชาติ และโลก ตลอดจนเพื่อรณรงค์ให้ทุกประเทศทั่วโลกให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมสันติภาพโลกให้ยั่งยืน การสร้างความรัก ความสามัคคี ปรองดอง ความเอื้ออาทรเกื้อกูลซึ่งกันและกันให้เกิดขึ้นในสังคมไทย เป็นความมุ่งหมายของรัฐบาลในการสร้างสังคมสันติสุข โดยประเทศไทยให้ความสำคัญกับ การเสริมสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืน การส่งเสริมสิทธิมนุษยชน การพัฒนา ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสังคมโลก รวมทั้งมีเจตนารมณ์แน่วแน่ในการสนับสนุนบทบาทของสหประชาชาติ ในการเสริมสร้างสันติภาพโลก โดยให้ความร่วมมือกับประชาคมระหว่างประเทศและร่วมมือกับนานาประเทศ บนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจ ความเข้าใจ ความเคารพซึ่งกันและกัน ความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ การเสริมสร้างความเท่าเทียม และความยุติธรรม ตลอดจนดำเนินบทบาทผู้นำในการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในสังคมไทยและสังคมโลก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมให้สังคมไทยเป็นสังคมที่มีแต่ความรัก ความสามัคคี ความปรองดอง สมานฉันท์ และได้สร้างความสำคัญในการ สร้างความตระหนักถึงคุณค่าของมนุษย์ และการอยู่ร่วมกันโดยงดใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบต่อเพื่อนมนุษย์ การสร้างสันติภาพให้ยั่งยืน ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจอย่างเข้มแข็งจากประชาชนทุกคนทั่วโลก ซึ่งจะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนวัฒนธรรม การอยู่ร่วมกันอย่างสันติของคนในสังคม และการเป็นส่วนหนึ่งของการปลูกฝังวัฒนธรรมแห่งสันติภาพ อันจะช่วยเสริมสร้างให้สันติภาพและสันติสุขเกิดขึ้นในสังคมไทยและสังคมโลกตลอดไป เนื่องในโอกาสวันสันติภาพสากลประจำปี 2567 ดิฉันขอส่งความระลึกถึงมายังพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน พร้อมทั้งขออวยพรให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญ มีกำลังใจ กำลังกายที่เข้มแข็ง เพื่อเป็นพลังในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมแห่งสันติภาพ ให้ดำรงอยู่ในหมู่มวลชน มนุษยชาติอย่าง มั่นคงสืบไป นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนหลับตายืนสงบนิ่งเพื่ออธิษฐานจิต เป็นเวลา1 นาทีค่ะ หลับตายืน